แสดงความเคารพผู้บัญชาการกองกฎหมายและคดีตรงหน้าปฏิบัติ ยกอกปึ๊บ กับผมพันตำรวจโทกิตภากรบุญคำสอนสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามเป็นผู้ควบคุมแถวนำกำลังพล ข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับสอบสวนและหัวหน้างานสอบสวนในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามมารอรับการตรวจราชการจำนวนยอดสามสิบนายครับ ปึ้ง
ครับ เรียนท่านรองผู้บังคับการนะครับ ท่านผู้กำกับการและก็เพื่อนข้าราชการตำรวจ สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามที่รักทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับในการต้อนรับนะครับ ซึ่ง การ ต้อนรับ ในการตรวจราชการนะครับ หรือการตรวจเยี่ยมของผู้บัญชานะครับ ใน สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราเป็นธรรมเนียมการปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของเรา ซึ่งนอกเหนือจากการเป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้มีระเบียบวินัยนะครับ ยังแฝงไปด้วยการแสดงออกถึงความพร้อม ในการที่เราจะปฏิบัติราชการ ในการรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขอขอบคุณพวกเรานะครับที่ให้การต้อนรับขอบคุณครับ
แสดงความเคารพผู้บัญชาการกองกฎหมายและคดีตรงหน้าปฏิบัติ ยกอกอึ๊บ เออลง
มหาสารคาม ขอเรียนรายงานผู้เข้าร่วมประชุม เพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งประกอบด้วย หัวหน้าสถานีตำรวจหรือผู้แทน และผู้แทนผู้ไกล่เกลี่ย
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ
สำหรับการประชุมในวันนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วย รองผู้บังคับการที่รับผิดชอบงานกฎหมายและคดี หัวหน้าสถานีหรือหัวหน้าหน่วยงาน หัวหน้างานสอบสวนค่ะ ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ยุติธรรมจังหวัดมหาสารคาม ตัวแทนผู้ไกล่เกลี่ย โดยมีท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณผู้บัญชาการกองกฎหมายและคดีเป็นประธานการประชุม ก่อนที่จะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมนะคะ ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกอัครวินท์สุคนธวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม กล่าวต้อนรับและขอบคุณท่านประธานค่ะ
เรียนท่านผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีกระผมพันตำรวจเอกอัครวินท์สุคนธวิทย์ในนามกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับต้อนรับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณในการเดินทางมาประชุมติดตามการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท นับเป็นความกรุณาของท่านอย่างยิ่งที่ท่านจะบรรยายให้ความรู้ตลอดจนตอบข้อซักถามผู้เข้าร่วมประชุมสุดท้ายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมาตรวจติดตามการปฏิบัติจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการและคงมีโอกาสได้รับต้อนรับท่านและคณะในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตไปที่ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านรองผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่าน ผู้แทนจาก ยุติธรรมจังหวัดนะครับ ท่านผู้แทนผู้ให้เกียรตินะครับ และเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในห้องประชุมแห่งนี้นะครับขอบคุณครับเชิญต่อครับ
ต่อไปขออนุญาตไปที่ระเบียบวาระที่สองนะคะ เรื่องเพื่อทราบ ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม รายงานการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประจำสถานีของสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม เชิญพันตำรวจเอกนฤทธิ์นามาวงศ์ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามค่ะ
กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพแล้วก็ ท่านผู้เกียรติที่ ทุกท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นผู้รายงานการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยในสังกัดภจวมหาสารคามนะครับ นะครับ และมีการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ย หมวดห้าภาคประชาชนตอนนี้ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วสาม สถานีคือสภ.บรบือ สภ.เมืองมหาสารคามและสภ.เหล่าครับ ในส่วนของภาคประชาชนนี้อยู่ในระหว่างการยื่นเรื่องขอจัดตั้งต่อ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดมหาสารคามอีกเจ็ดสถานีอยู่ในระหว่างรอพิจารณาครับผม มีสภ.พยัคฆ์สภ.กันทรวิชัยสภ.ราชเจริญสภ.นาดูงสภ.ชื่นชมสภ.บางพานและสภ.นาชีนวลครับ ต่อไปครับสภ.แกดำสามสภ.นาเชือกสามสภ.มะค่าสามคดีสภ.กันทรวิชัยสองคดีสภ.เชียงยืนสองคดีสภ.ดอนหวานสองคดีสภ.โกสุมสองสภ.นาขาสองสภ.เขาใหญ่สองสภ.กู่ทองสองสภ.วาปีปทุมหนึ่งสภ.ลึกชมหนึ่งสภ.เมืองหนึ่งสภ.คำพีหนึ่งสภ.ท่าตูมหนึ่งสภ.โกดังหนึ่งสภ.นาชีนวลหนึ่ง ดำเนินการไกล่เกลี่ยเป็นผลสำเร็จนะครับในจำนวนห้าสิบนี้เป็นผลสำเร็จทั้งสิ้นสามสิบเจ็ดคดีครับ ไม่สำเร็จจำนวนแปดคดีและอยู่ในระหว่างดำเนินการยังไม่เสร็จสิ้น ห้าคดีครับผม
ว่า ท่านมีอะไรจะเสนอแนะหรือปัญหาข้อขัดข้องในการปฏิบัติงานร่วมกัน กับเจ้าที่ตำรวจมีอะไรจะเสนอแนะหรือ เพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะดิฉันมิ่งขวัญภุวงศ์ค่ะพนักงานคุมประพฤติชำนาญการพิเศษรักษาราชการผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดปฏิบัติหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดมหาสารคามค่ะต้องต้องเรียนว่าในส่วนของการดำเนินงานร่วมกับทางตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็ตำรวจ สถานีตำรวจทุกแห่งอะค่ะก็ในเรื่องของการขับเคลื่อนของงานอื่นๆที่เกี่ยวกับภารกิจของทั้งคุมประพฤติและยุติธรรมเนี่ยจะไม่ได้มีปัญหาใดแต่ว่าในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับงานไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าในในเรื่องของกลไกการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่อยู่ในหน่วยงานภาครัฐของยุติธรรมจังหวัดเองนะคะแล้วก็การไกล่เกลี่ยของศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน
แล้วก็ขึ้นทะเบียนกับที่นั่นด้วยครับเป็นทั้งสามส่วนเลย ในส่วนของศาลเนี่ยจะมีผู้ประนอมของศาลจังหวัดอยู่สองท่าน ก็ทำหน้าที่ในศาลนะครับเพราะว่า คดีเข้าสู่ศาลเนี่ยจะมีคดีก่อนฟ้องก็ให้ไกล่เกลี่ย คดีออนไลน์ก็ให้ไกล่เกลี่ยแต่ละวัน และทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยของแต่ละวันที่มีเคสนะครับ ส่วนของ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกวรวุฒิ มีสุรกุลข้าราชการบำนาญผู้ไกล่เกลี่ย ทั้งภาครัฐและ ในของกรมคุ้มครองสิทธิ์และก็ของตร มีประเด็นที่ผมมีโอกาสได้ไปทำหน้าที่ของ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เห็น ภาพการปฏิบัติงานในส่วนของภาคประชาชนอย่างที่ท่านมิ่งขวัญได้นำเรียนท่านประธานเมื่อสักครู่นี้ว่า ในส่วน ประชาชน ขับเคลื่อน แล้วก็มีผล การปฏิบัติเป็นรูปธรรมคือเห็นชัดเจนได้มาก การไกล่เกลี่ย จะเช่นว่าคดีที่เข้ามา เข้าหลักเกณฑ์ที่จะไกล่เกลี่ย ภาคประชาชนพนักงานสอบสวนก็จะประสานกับศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน ในพื้นที่ ก็ รับลูกกันแล้วก็สามารถที่จะ